สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เต็มที่ไม่ออมมือ น้องโอ๋เผยสัมพันธ์แน่นรถถัง ก่อนขึ้นสังเวียนดวลเดือดกัน ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ น้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทย อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวต 135-145 ปอนด์วัย 38 ปีจากสกลนคร เปิดใจถึงความสัมพันธ์ฉันพี่น้องกับรถถังจิตรเมืองนนท์อดีตเจ้าบัลลังก์ ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวต 125-135 ปอนด์ก่อนที่จะต้องโคจรมาชิงเข็มขัดมวยไทยรุ่นฟลายเวตที่ว่าง ในศึกยิ่งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ ONE 173 ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนนี้ ที่สนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น แม้จะรู้จักกันมานานตั้งแต่สมัยชกอยู่ต่างรุ่นใน ONE และทำกิจกรรมร่วมกันอยู่เป็นประจำ แต่เมื่อเส้นทางมวยบังคับให้ชิงเข็มขัดสีทองอันทรงเกียรติ ซึ่งถือเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตนักสู้ น้องโอ๋ยืนยันว่าเขาจำเป็นจะต้องวางมิตรภาพที่มีไว้นอกสังเวียน และพร้อมจัดหนักจัดเต็มใส่รถถังอย่างแน่นอน ผมกับรถถังรู้จักกันมานานแล้วตั้งแต่สมัยเข้ามาชก ONE ใหม่ๆ ตอนนั้นผมยังเป็นครูมวยอยู่สิงคโปร์ เวลารถถังไปชกที่นั่น ผมจะคอยช่วยเหลือกันมาตลอด พอมาอยู่เมืองไทย เราก็เตะฟุตบอลด้วยกันเป็นประจำ ในสนามบอลผมมักเป็นคนจ่ายบอลให้เขายิงประตู ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมต้องทำเองเพื่อชิงเข็มขัดมา เราสองคนเป็นมืออาชีพ รายการประกบให้ชกกันก็ต้องเต็มที่ ไม่ผมก็เขาต้องปิดเกมให้ได้ เรื่องอื่นเอาไว้ทีหลังครับ หลังลดจากรุ่นแบนตัมเวตมาสู่ฟลายเวตใน 2 ไฟต์ที่ผ่านมา น้องโอ๋สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะล่าสุดเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ก้องธรณีส.สมหมาย ในศึก ONE Fight Night 31 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา พร้อมก้าวขึ้นมาติดอันดับ 3 ของ ranking ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทได้สำเร็จ และยังส่งให้เขาได้รับโอกาสขึ้นชิงเข็มขัดที่ว่างอยู่ในครั้งนี้ เข็มขัดเส้นนี้สำคัญกับผมมาก มีคนบอกว่าผมอายุเยอะควรเลิกมวยได้แล้ว แต่ผมยังตื่นเช้าเข้ายิม ผมยังรักการชกมวย ยังมีไฟและร่างกายยังดี ผมหวังเสมอว่าการลดรุ่นลงมาต้องได้ชิงแชมป์สักครั้ง ต้องขอบคุณบอสชาตรีที่เห็นว่าผมคู่ควรกับโอกาสนี้ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ